มาดูกัน0ถึง100จะแรงแค่ไหนตามผมมาเลยครับ ถ้าเราพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ สวัสดีครับพบกับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้คาร์ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับเห็นปุ๊บก็รู้ใช่ไหมครับเพราะว่าเราเห็นอยู่บนท้องถนนทั่วไปเป็นรถที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงและที่แน่ๆทุกคนรู้กันนะอึดถึกทนประหยัดเสียที่ไหนก็ซ่อมได้ยกให้เขาเลยครับ Toyota Altis ตัวนี้เป็นรุ่นย่อย 1.6E CNG จากโรงงานนะครับคันนี้เป็นปี 2017 Minor Change รู้กันอยู่แล้วว่ามันทนสุดๆนะรุ่นนี้นะใครเอาไปคุ้มๆเหมาะกับการเป็นรถคันแรกเหมาะกับการเป็นรถครอบครัวเหมาะกับการนำไปใช้เป็นรถในชีวิตประจำวันนะครับมาดูกันว่าเจ้าคันนี้ใหม่ขนาดไหนนะครับและมีฟังก์ชันอะไรบ้างตามผมมาเลยครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
ตอนนี้ผมอยู่ด้านหน้าตัวรถนะครับตัวนี้ Minor Change ต้องบอกว่าการตกแต่งของเขามันดูสวยงามสปอร์ตแล้วนะครับบางคนชอบอคติหลายๆคนเพื่อนผมก็เป็นอคติว่า Altis อุ้ยรถแท็กซี่ไม่เอาไม่ขับแต่ความเป็นจริงมันเป็นยังไงครับผมเคยคุยกับรถแท็กซี่นะเขาบอกว่าปีแรกออกรถเนี่ยเขาขับไปแล้ว 800,000 โลนะครับเพราะฉะนั้น Altis เป็นรถที่ถึกทนมากๆการันตีโดยแท็กซี่นะครับด้านหน้าเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะจริงๆแล้วมันดูสปอร์ตมากๆนะแล้วก็คันนี้นะครับดูได้เลยไฟหน้าเป็นไฟ daytime แล้วนะครับแล้วก็มีไฟ multi-reflector ให้มานะครับ ครบคันอ่ะผมบอกเลย ถ้าเราไม่อคติว่ามันเป็นรถแท็กซี่นะผมว่ามันเป็นรถที่ดีมากๆคันหนึ่งนะ ผมพูดตรงๆเลยนะครับเอาเรามาดูกันนะครับล้อนะครับจะเป็นล้อขอบ 16 จากโรงงานนะครับแม็กเป็นลาย two-tone นะครับซีรีส์ยางจะเป็น 20555R16 นะครับ ปียางก็เป็นยางปี 18 นะสภาพดอกยางผมบอกก่อนเอาไปผมแนะนำให้เปลี่ยนนะจะได้ไปใช้สบายใจนะครับ แต่ยางซีรีส์นี้ผมพูดตรงๆนะครับราคายางถูกมากๆอยู่แล้วสบายครับสบายกระเป๋าครับ นี่นะครับ คันนี้กระจกมองข้างนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะแล้วก็มีไฟเลี้ยวให้มาด้วยเพราะฉะนั้นเพื่อนร่วมทางมองเห็นเราได้แน่นอนนะครับคันนี้เป็นกุญแจรีโมทนะสามารถกดล็อกแล้วก็ปลดล็อกจากกุญแจได้เลยนะครับ สภาพสีผมบอกเลยคันนี้สภาพสีที่ผมดูด้วยตานะ เขาเรียกว่าค่อนข้างจะ perfect ผมให้ 99% แล้วกันแทบไม่เห็นร่องรอยหรือตำหนิอะไรเลยนะครับตอนนี้เราอยู่ด้านท้ายตัวรถของเจ้า Toyota Altis คันนี้แล้วครับไฟท้ายเขาออกแบบมาได้สวยงามเข้ามุมนะดูโฉบเฉี่ยวนะมีโครเมียมด้วยนะครับตรงกลางนะครับเนี่ยครับโลโก้ 1.6E โลโก้ CNG จากโรงงานด้านหลังจะมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะเวลาเราถอยรถเพราะฉะนั้นสบายใจหายห่วงนะมีอะไรคอยเตือนอยู่ตลอดนะครับเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับท้ายรถก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้กว้างขวางอะไรมากแต่ถามว่าใส่ของได้เยอะไหมเยอะแน่นอนครับกระเป๋าเดินทางถุงก๊อฟอะไรเงี้ยสามารถใส่เข้าไปได้เพราะว่ามันถูกกินพื้นที่โดยถังแก๊ส ซึ่งแก๊สเนี่ยคือแก๊ส NGV นะครับแก๊ส NGV มันจะเป็นแก๊สที่ปลอดภัยกว่าแก๊ส LPG นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลอยตัวของแก๊สนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องอุณหภูมิ NGV มันเป็นเขาเรียกว่าแก๊สเย็นเนาะมันจะไม่ใช่แก๊สหุงต้มแบบ LPG นะครับแล้วก็ที่แน่ๆนะครับ ประหยัดค่าน้ำมัน วิ่งตกโลละบาทแต่ถ้าไม่อยากใช้แก๊สก็สลับไปใช้น้ำมันได้นะมีปุ่มให้กดนะครับเจ๋งมากๆแล้วแก๊สเนี่ยสามารถเติมได้ตรงนี้นะ NGV สามารถเติมได้ทางนี่เลย รูฝาถังน้ำมันนะสะดวกสบายนะครับ สะดวกสบายมากๆข้อเสียเดียวของ NGV คืออะไรครับ ถ้าไปในที่ทุรกันดารเงี้ยจะไม่ค่อยมีปั๊ม NGV แต่ก็ถ้าใช้ในเมืองหรือแบบไปแบบ 400 โลรัศมีกรุงเทพเนี่ยสบายๆเลยนะครับโอเค เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในรถว่าภายในรถมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับตามผมมาเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายในตัวรถของเจ้า Toyota Altis คันนี้แล้วนะครับต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นรถที่นั่งสบายทุกคนน่าจะเคยนั่งเบาะหลังของแท็กซี่มาแล้วก็รู้ว่าทุกคนนั่งได้นั่งสบายบางทีเห็นนักศึกษาขึ้นกันไป7คนก็ยังขึ้นได้นะครับเป็นรถที่คุ้มค่ามากๆนะเรามาดูฟังก์ชันภายในกันนะครับก่อนอื่นเลยสภาพนะครับคอนโซลสภาพใหม่ๆมากๆนี่ มันสวยงามแล้วมันมีเนี่ยมันเป็นสีเบจตัดนะแบบ เป็นสีดำตัดกับสีครีมนะแล้วมีขอบเงินเดินตรงเนี้ยมันสวยงามมากๆเก๊ะเก็บของนะครับ นี่ดูนะ เขามีแบบ soft ให้ด้วยนะครับแล้วก็นี่เป็นรถเข้าใหม่ของเรานะก็เลยมีเรื่องนี้นะครับ คันนี้เป็นใบตรวจเช็คนะเราจะมีฝ่ายตรวจเช็คนะครับความพร้อมของรถคันนี้นะว่าคันนี้เป็นยังไงผมถึงบอกแล้ววิสารออโต้คาร์ของเราเราคัดรถเข้ามามาตรฐานสูงมากนะครับโอเคต่อมาที่เบาะคันนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับสภาพเบาะคันนี้ต้องบอกเลยนะสวยงามไม่มีคราบดำขนาดเป็นเบาะผ้ายังไม่มีคราบหรือรอยดำเลยนะครับไม่มีรอยฉีกขาดฟองน้ำไม่มีการยุบตัวนะผมบอกเลยว่าสภาพคันนี้คุ้มสุดๆนะครับแล้วก็ถัดมาเลย นะครับพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นนะครับเปลี่ยนโหมดแล้วก็ถ้ากดค้างไว้จะเป็นการ mute เสียงของลำโพงนะครับโอเคถัดมามาดูตรงกลาง ด้านหน้าเนี่ยเขาให้ช่องแอร์มาทั้งหมด 4 ช่อง เพราะฉะนั้นความเย็นทั่วถึงแน่นอนเนาะถัดลงมาหน้าจอตรงนี้นะครับไม่ใช่เป็น touch screen แต่เป็นขนาดใหญ่เพิ่มเสียงลดเสียง ฟังก์ชันการใช้งานมันใช้คำว่าครบครันนะครับนี่นะครับกดนะครับนี่จะมีช่องเสียบ USB แล้วก็เสียบออกนะพร้อมมากๆนะครับ คันนี้แอร์ไม่ได้เป็นแอร์แบบออโต้แต่สามารถปรับระดับได้ถึง 4 ระดับ แล้วก็ทางซ้ายจะเป็นปุ่มปรับทิศทางของแอร์นะครับ ปุ่มปิดไม่ให้อากาศภายนอกเข้ามาในรถนะ แล้วก็น้ำยาแอร์นะครับ ซึ่งมันก็เพียงพอมากๆเลยนะครับ ถัดลงมาข้างล่างมีช่องชาร์จไฟมาให้นะ นี่นะครับ โอเค มีที่วางของ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ซึ่งสามารถปรับเป็น manual ได้ ฟังก์ชันเขาจัดเต็มเห็นไหมครับ มันดูน้อยแต่มากนะ Altis เนี่ย ถัดลงมามีช่องวางแก้ว 2 ช่อง เบรกมือเป็นเบรกมือแบบที่เราคุ้นเคย แล้วก็ที่วางแขนนะครับ โอเคนะ มีที่วางของ 2 ชั้นนะ ผมลองล้วงเข้าไปให้ดู นี่นะครับ ก็ถือว่าลึกพอสมควรนะ พอๆกับพวก Fortuner m i X อะไรอย่างนี้นะครับ ช่องเก็บของตรงกลางนะครับ ถัดมาทางด้านขวานะครับ คันนี้สามารถเปิดปิดได้ก็คือเปิดปิดอะไร เปิดปิด CNG นะครับ มันจะแจ้งเตือนอยู่ในหน้าจอนะครับ โอเคนะ ซึ่งมันบอกทั้งปริมาณน้ำมันและปริมาณของแก๊ส NGV นะครับผม แล้วก็กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะ มีการติดตั้งกระจกเล็กๆ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ให้เรามองได้กว้างมากยิ่งขึ้น คันนี้มีcentral lock แล้วก็นี่ครับกระจก 4 บานเป็นไฟฟ้า แต่เป็นออโต้ฝั่งเดียวก็คือฝั่งคนขับซึ่งมันเพียงพอ แต่ที่พิเศษสุดๆ ผมบอกก่อนเลยนะ ระบบความปลอดภัยของ Altis เขาให้มารอบเลยนะครับ รอบคันใช้คำว่ารอบคันนะครับ 1 2 3 4 5 6 ครบครบมาก ๆ ปลอดภัยสุด ๆ นะ เอาไปคุ้มแน่นอนนะครับ โอเค ด้านหน้าประมาณนี้ เดี๋ยวผมลองไปนั่งข้างหลังให้ดูว่าการนั่งแท็กซี่ เอ้ย การนั่ง Altis จะเป็นยังไงนะครับ ใคร ๆ ก็ต้องเคยนั่ง ตามผมมาเลยครับ ไม่ว่างส่งรถครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับ <laughs> แต่ใครๆก็ต้องเคยเจอนะ ตอนนี้ผมอยู่ด้านหลังของ Toyota Altis คันนี้แล้วนะครับ ต้องบอกว่าสภาพเบาะมันสวยๆเนาะอย่างที่ผมบอกไปมี ISOFIX สำหรับล็อกคาร์ซีทลูกน้อยให้มาด้วยนะ และพิเศษสุดๆนะครับคันนี้นะครับ อันนี้ผมบอกกันนะนี่ผมปรับสุดนะ นี่ ตรงกลางนะครับจะมีช่องเสียบ USB ให้มา 2 ช่องนะครับ เพราะฉะนั้นชาร์จไฟเล่นไปได้เลยนะครับ ข้างหลังนะครับ การนั่งก็ต้องบอกว่าก็เหมือนนั่งแท็กซี่ปกติครับ นี่นะครับ มี legroom มี headroom นะนั่งสบายนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องแล้วไปดูโครงสร้างคันนี้กันว่าคุ้มและดีและถูกขนาดนี้นะครับ โดนหรือว่าเดิมเคยโดนชนเปล่าตามผมมาเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าห้องเครื่องนะดูได้เลยครับ คันนี้สภาพห้องเครื่องสวยมากๆ แต้มสีมาร์กสีจากโรงงานดูไปเลย แฟนซีสุดๆ สีครบครบห้องเครื่องสะอาดไม่มีรอยรั่วซึมของคราบน้ำมันใด ๆ ไม่มีคราบเขม่านะครับฉนวนกันความร้อนสภาพสวยๆ ทุกอย่างเดิมสุดเลยนะครับ โอเค เรามาดูนะฝากระโปรงหน้า คันนี้ฝากระโปรงหน้าไม่เคยถูกแกะขันไขน็อตดูได้เลยไล่มาดูนี่รูกลมรูกลมสติกเกอร์มอกนะครับสติกเกอร์อยู่ครบรูกลมเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมดูสภาพฉนวนก็รู้แล้วว่าคันนี้ดูแลมาดีแค่ไหนอะนะครับ ดูที่คานต่อน็อตแผงข้างก็ไม่เคยถอด ไล่คานหน้ามาไม่เคยถอดไฟหน้าไม่เคยแกะดูได้เลยนะครับ คานหน้า สะอาดใสๆสุดๆนะครับอันนี้ไม่รู้ว่ากล้องเข้าไปถึงหรือเปล่าแต่คานล่างก็มองเห็น เดิมเกิน คันนี้สภาพผมบอกเลยนางฟ้า คันนี้เป็นนางฟ้าเลยนะ เห็นแบบทุกอย่างชัดเจนมากๆอ่ะเห็นยังคางล่างนะคันนี้ดูง่ายนะครับโอเคเรามาดูนี่กัน มาดูครับประตูบานหน้าฝั่งคนขับ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลม กลมทุกรูไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆกลมทุกรูเดิมๆนะครับคันนี้เดิมโรงงานนะมาดูนี่ต่อสติกเกอร์อยู่ครบน็อตประตูไม่เคยแกะ ทั้งบนและล่างนะครับ คันนี้โครงสร้างเดิมแน่นอนมาต่อ โอเคประตูบานหลังฝั่งคนขับนะครับ โอ้คมคมกลมๆชัดๆมาเลยเชิญเข้ามาดูกัน นี่นะครับ รูกลมทุกรูนะคันนี้เดิมๆนะครับ โครงสร้างเดิมจากโรงงานนะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับเอามาดูน็อตฝั่งหลังกันนะครับด้านหลังนะก็จะมีนี่อ่ะ ผมให้ดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน ฝาท้ายไม่เคยถูกแกะฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นฝาท้ายก็ไม่เคยถูกแกะ เดี๋ยวเราไล่ซิลิโคนกลับมานะซิลิโคนไล่มาเลยซิลิโคนเรียงมารูกลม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 ไล่ซิลิโคนมาจนถึงฝั่งนี้แล้วเหมือนเดิมเดี๋ยวเราไปดูกันตรงจุดยุทธศาสตร์ก็คือตรงกลางนะครับ ชัดๆรูลึกๆเพราะฉะนั้นคันนี้โครงสร้างด้านหลังไม่เคยโดนมาแน่นอนซื้อรถกับวิสารออโต้คาร์นะครับเรารับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมถ้าเจอเรารับซื้อคืนเต็มราคาประตูบานหลังฝั่งผู้โดยสารครับ โอเคเข้าไปดูได้รูกลมทุกรู เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมคมๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆคันนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับผม สวยใช่ไหมล่ะผมบอกแล้วคันนี้มันสวยถ้าไม่ติดอคติว่าหน้าตามันคล้ายๆรถแท็กซี่นะผมแนะนำเลยว่า Altis เป็นรถอีกยี่ห้อหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งที่ทนแข็งแรงและคุ้มมากๆมาดูนี่ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมคมๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะครับ โอเคนะครับนี่เดี๋ยวรบกวนเข้ามาดูทางด้านนี้ครับนี่ครับตรงนี้ครับสติกเกอร์นะครับจะมีเหมือนออร่าแสงสีฟ้าออกมาจากข้างๆนะครับแล้วก็มาดูน็อตประตูครับน็อตประตูไม่เคยถูกแกะขันไขใดๆทั้งบนและก็ล่างด้วย โอเคเวลาเราไปซื้อรถหรือเราโทรไปนะครับเวลาเราถามรถเกิดอุบัติเหตุมาไหมไม่มีใครเขาบอกหรอกครับว่ารถเขาชนไม่ชนมีแต่หลักฐานที่เราต้องไปเห็นด้วยตาแต่ผมเอาหลักฐานถ่ายมาให้ท่านดูทุกจุดเลยว่ารถของเราไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ 100% นะครับนี่คือหลักฐานที่ผมบริสุทธิ์ใจเอามาแสดงให้ดูตั้งแต่เราไม่ได้เจอหน้ากันเลยโอเคนะครับเหลือขั้นตอนสุดท้ายไปทดลองขับเดี๋ยวตามผมมาดูว่าเจ้าคันนี้ขับดีไหมนะครับทำไมมันถึงแข็งแกร่งอยู่บนท้องถนนมาแบบ เป็นประวัติศาสตร์ของประเทศเราเลยก็ว่าได้ตามผมมาเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาทดลองขับกันนะก่อนอื่นเลยดูวงเลี้ยวนะครับ โอ้วงเลี้ยวดีนะครับ อัตราเร่งล่ะ อัตราเร่งก็ดีเนี่ย สบายเลยนะครับ ช่วงล่างนะครับถนนตรงนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเรียบเท่าไหร่นะก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะแต่ถามว่านุ่มเหมือนพวกรถหรูๆแบบ camry ไหม ไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ camry แบบนุ่มสบายมากๆกว่านะครับแต่ถามว่าน่าเกลียดไหมไม่เลยนะเป็นรถที่ใช้ดีคันหนึ่งนะครับ Altis เดี๋ยวผมไปลองวงเลี้ยวกับอัตราเร่งนะนี่ดูนะครับเดี๋ยวผมจะเร่งขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ อัตราเร่งถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับผม โอเคนะเดี๋ยวเราไปยูเทิร์นกันนะครับจะได้ดูนะครับวงเลี้ยวจริงๆเป็นยังไง เนี่ยครับยูเทิร์นนะครับดูวงเลี้ยวกันนะครับ โอเคอยู่นะ โอ้ เป็นรถที่ขับง่ายมากๆนะที่สำคัญอย่างที่ผมบอกนะอึดถึกทนนะครับไม่งั้นนะครับ แท็กซี่นะครับ จะเอามา ทำเป็นรถเขาเรียกนะรถประจำแบบแท็กซี่ได้ไงใช่ไหมครับเพราะว่ามันทนมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะเสียที่ไหนก็ซ่อมได้อะไหล่ถูกแน่ๆนะครับโตโยต้านะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะลงไปสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นให้เพื่อนๆฟังนะครับตามผมมาเลยครับ มาดูกันว่าเจ้าคันนี้โดนอะไรบ้างนะครับโดนที่1นะครับเป็นรถยอดนิยมตลาดนะครับราคาตกยากนะครับโดนข้อที่2เลขไมล์ไม่เยอะนะครับเลขไมล์ปกติมาตรฐานถือว่าใช้มาน้อยนะครับโดนข้อที่3ราคาประหยัดไปเยอะๆมากๆนะครับคันนี้นะครับโดนข้อที่4โครงสร้างเดิมไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นใดๆเลยนะครับขอย้ำอีกทีนะครับรถที่ผมเอามารีวิววันนี้จะเป็น Toyota Altis 1.6 E CNG โรงงานนะครับเป็นปี 2017 Minor Change แล้วนะสำหรับราคาผมขายเพียงแค่ 499,000 บาทแต่ถ้าลูกค้า YouTube ของผมผมลดให้ 20,000 ครับเหลือ 479,000 บาทเท่านั้นครับพิเศษสุดๆไปเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นวิสารออโต้คาร์นะครับขับฟรี 90 วันดอกเบี้ย 0% นาน 1 ปีหรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ 1.89% ตลอดอายุสัญญานะครับการรับประกันของเรานะผมรับประกันให้ 6 เดือนหรือ 25,000 กิโลนะครับมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงเอาไปสบายใจหายห่วงแต่ไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าเจ้าคันนี้เสียที่ไหนก็ซ่อมได้ครับมันสบายสะดวกสบายสุดๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่ารถคันหน้าผมจะเอารถอะไรมารีวิวให้เพื่อนๆดูสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com